It's not a game, it's a rage thing.
สวัสดีค่ะเซนนนี่นะคะ ก็มาพบกับนนนี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นอกจากที่ลูกค้าของนนนี่จะได้รับรถแล้วนะคะ เรายังมีเล่มนี้ให้ลูกค้าไปพร้อมกับรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในสมุดเล่มนี้มีอะไรบ้างนะคะ เป็นคู่มือของการใช้รถ หรือว่าเป็นอะไรเรามาดูกันเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาแนะนำทีละเล่มนะคะ ฉบับแรกเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ตัวนี้ จะเป็นกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งของรถทุกคันจะต้องได้รับประกันภัยฉบับนี้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเป็นบริษัทประกันภัยบริษัทไหนค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าลูกค้าเกิดประสบอุบัติเหตุ หรือว่ามีเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะคะ ก็สามารถแจ้งได้ที่เลขหมายตามในเอกสารฉบับนี้นะคะ ซึ่งก็หรือว่านึกอะไรไม่ออกก็คิดถึงเซนนี่ได้เลยนะคะ โทรมาแจ้งเดี๋ยวนนี่จะช่วยประสานต่อให้ได้ค่ะอ่าแล้วก็ฉบับต่อไปนะคะ ก็เล่มนี้เลยค่ะ เล่มใหญ่มาก ก็เป็นคู่มือการใช้รถนะคะ อันนี้จะเป็นคือรถทุกคัน จะมีคู่มือก็คือทั้งเล่มเลยค่ะ อันนี้รถทั้งคันเราจะมีคู่มือให้ มีสารบัญมีอะไรนะคะ ลูกค้าอยากรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ภายในรถ อุปกรณ์ภายนอกรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาศึกษาเพิ่มเติมกับสมุดเล่มนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับเล่มต่อไปนะคะ เป็นคู่มือการใช้เครื่องเล่น ในรถยนต์นะคะ เป็นมีวิทยุพร้อมเครื่องเล่น ซี ดี หรือว่าต่อ ยู เอส บี อันนี้นะคะ ก็แล้วแต่ว่ารถรุ่นนั้นจะเป็นรุ่นไหนใช้เครื่องเสียงแบบไหน เราก็จะมีการแนะนำการเชื่อมต่อใช้บลูทูธหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแนะนำนิดนึง เวลาขับรถเราก็อย่าเพิ่งไป ใช้อุปกรณ์เครื่องเสียงเนาะ เราจอดให้สนิทก่อนแล้วค่อยมา ต่อเครื่องเสียงกันนะคะ เริ่มต่อไปนะคะ ก็เป็นคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ กับการใช้รถ อ่านี่เลยค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย เป็นแผ่นพับนะคะ เป็นข้อแนะนำเพิ่มเติมในการใช้รถ ISUZU นะคะ ก็อาจจะเป็นแนะนำการเติมน้ำมันเชื้อเพลิง หรือว่าการเปลี่ยนแปลงแบตเตอรี่ ดัดแปลงไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นข้อมูลให้กับลูกค้าทุกคนนะคะ ก่อนที่จะเราจะดัดแปลงรถยนต์ของเรานะคะ ยังไงรบกวนมาดูในเล่มนี้ก่อนนะคะ มีข้อจำกัดอะไรบ้าง ต่อไปนะคะ อันนี้สำคัญเลยค่ะ เป็นสมุดรับประกันดูนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย ทุกๆเล่ม รถทุกคันจะต้องมีสมุดเล่มนี้นะคะ มีข้อมูลของลูกค้าทุกท่าน แล้วก็เป็นข้อมูลของตัว ที่ปรึกษาการขายนะคะ แล้วก็ศูนย์บริการ นั่นก็คือลูกค้าสามารถเข้ารับการบริการของ ISUZU ทุกๆสาขานะคะ ใน ISUZU หาดใหญ่ค่ะ แค่ยื่นเล่มนี้ให้กับทางศูนย์บริการก็สามารถเข้าใช้ บริการได้ที่ศูนย์นั้นๆนะคะ อันนี้ก็คือรับประกันสิทธิ์สามปีหรือว่า หนึ่งแสน กิโลเมตรนะคะ ยังไงลูกค้ารักษาสิทธิ์ไว้ด้วยเนาะ อันนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ อันนี้เป็นสิทธิประโยชน์นะคะ ลูกค้าทุกคน รักษาสิทธิ์ตัวเองให้ดีๆค่ะ ในนี้เราจะมี ตัวเช็คสภาพรถ หรือว่าเป็นการ รายการบำรุงรักษารถตามระยะนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะเข้ามาเช็ครถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถดูในเล่มนี้ได้เลยว่าเรามีสิทธิประโยชน์ใดๆอีกบ้าง นอกเหนือจากการเข้ารับบริการ แล้วก็ค่าบริการอะไรต่างๆ เราก็จะมีแจ้งไว้ในเล่มนี้นะคะ ยังไงลูกค้าก็ดูได้เลยนะคะ ที่สำคัญฝากไว้นะคะ ลูกค้าของตรงนี้ทุกคนก็คือนี่จะฝากนามบัตรไว้ในเล่มนี้นะคะ หากว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะทราบว่าต้องการเข้ารับบริการศูนย์นี้ได้ไหม หรือว่าสอบถามหรือว่าขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ นี่นี่ก็อยากจะฝากเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้ตามนามบัตรนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถโทรมาได้ตลอดเวลาเลยค่ะ นี่สามารถให้คำแนะนำแล้วก็ปรึกษาเพิ่มเติมได้ และยังไงก็ขอฝากช่องการติดตามอีกช่องทางนึงก็คือเพจของนนนี่นะคะ ISUZU ป้ายแดงเซลนนนี่ และที่สำคัญนะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เป็นช่องทางใหม่สำหรับติดต่อกันเซลนนนี่แล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะคะ เดี๋ยวยังไง คลิปหน้าเราจะมีสาระดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ